ยินดีต้อนรับสู่ออโตรัชช่องที่พาคุณไปพบกับนวัตกรรมสุดล้ำของอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาในรัสเซีย นั่นคือ รถถังพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างไม่เหมือนใครในวงการทหารของรัสเซียที่พยายามใช้พลังงานทางเลือกในการขับเคลื่อนและเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติภารกิจ รถถังพลังงานแสงอาทิตย์ของรัสเซียถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การประหยัดพลังงานและการพึ่งพิงทรัพยากรธรรมชาติในขณะเดียวกัน เทคโนโลยีนี้ถือเป็นการพัฒนาในด้านนะคะองค์การใช้พลังงานสะอาดในการสนับสนุนภารกิจในสนามรบ โดยใช้แผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่ติดตั้งอยู่บนตัวรถถัง เพื่อช่วยในการชาร์จแบตเตอรี่และสนับสนุนระบบไฟฟ้าภายในรถถัง การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ช่วยให้รถถังสามารถทำงานได้ต่อเนื่องในระยะยาว โดยไม่ต้องพึ่งพิงเชื้อเพลิงจากแหล่งอื่นๆ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในพื้นที่ที่ขาดแคลนเชื้อเพลิง หรือในระหว่างภารกิจที่ต้องการความยืดหยุ่นในเรื่องขององค์การจัดหาพลังงาน เนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์สามารถเก็บสะสมและนำมาใช้ได้ตลอดเวลา รถถังนี้ยังมีความสามารถในการใช้งานในพื้นที่ที่มีแสงแดดจัดซึ่งทำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่ทุรกันดารหรือในภาคพื้นทวีปที่มีแดดจัด ด้วยการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่มีประสิทธิภาพสูง รถถังพลังงานแสงอาทิตย์ของรัสเซียจึงสามารถเก็บพลังงานจากแสงแดดในระหว่างที่มันอยู่ในพื้นที่ที่เปิดโล่ง ทำให้ไม่ต้องพึ่งพิงเชื้อเพลิงในการปฏิบัติภารกิจ สามารถใช้พลังงานสะอาดได้อย่างเต็มที่ข้อดีนี้ทำให้การดูแลรักษารถถังมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำลงและช่วยลดการพึ่งพิงทรัพยากรจากภายนอก นอกจากนี้ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและมลพิษที่เกิดจากการใช้พลังงานฟอสซิล การนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในสนามรบยังช่วยให้รัสเซียมีข้อได้เปรียบในการปฏิบัติการในสถานที่ที่ขาดแคลนทรัพยากรหรือพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเชื้อเพลิงได้ง่ายทำให้การส่งเสริมและใช้งานรถถังพลังงานแสงอาทิตย์นี้เป็นแนวทางในการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับกองทัพในอนาคต ในขณะเดียวกันการพัฒนารถถังพลังงานแสงอาทิตย์นี้ยังช่วยเสริมสร้างการพึ่งพิงตัวเองในด้านพลังงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทหารต้องการในพื้นที่ที่มีความท้าทายสูง โดยเฉพาะในการดำเนินการในสภาวะที่ทุรกันดารและพื้นที่ห่างไกลจากแหล่งพลังงานทั่วไปรถถังนี้ยังสามารถทำงานได้ดีในสภาพอากาศที่ร้อนและแสงแดดจ้า ทำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในเขตทะเลทรายหรือพื้นที่ที่แสงแดดแรง เทคโนโลยีนี้ถือเป็นการพัฒนาที่น่าสนใจในวงการทหาร ซึ่งกำลังมุ่งไปที่การใช้พลังงานสะอาดและการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หากคุณสนใจในเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจและเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมติดตามเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นจาก Auto Rush กดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวของเทคโนโลยีและอาวุธสุดล้ำจากทั่วโลก